เข้าสู่ช่วง D Showcase นะครับวันนี้เรามาพูดถึงของอุปกรณ์สมาร์ทโฟนรวมถึงแท็บเล็ตกันต่อนะครับมีอุปกรณ์จากค่ายโนเกียที่ตอนนี้ก็ออกมาทำตลาดกันหลายๆรุ่นเหมือนกันประสบความสำเร็จอย่างสูงทีเดียวนะครับทั้งสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นในตระกูลลูเมียที่ออกมาตอนนี้หลายๆคนก็มีโอกาสได้ใช้ระบบปฏิบัติการของ Windows ในมือถือกันบ้างนะครับหลายคนก็ติดใจแล้วก็ได้ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ตอนนี้เนี่ยโนเกียก็มีการออกลูเมียออกมาอย่างต่อเนื่องล่าสุดแล้วก็พูดถึงรุ่นวันนี้ด้วยเป็นแท็บเล็ตที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับมีการรวมเอาฟังก์ชันของทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็แท็บเล็ตไว้ในเครื่องเครื่องเดียวที่มีขนาดหน้าจอเหมาะสมกับการใช้งานพอสมควรทีเดียวนะครับไปดูว่าเป็นโนเกียรุ่นอะไรสำหรับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ก็คือคุณกระเป๋าครับสวัสดีครับคุณกระเป๋าครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมพูดถึงอุปกรณ์นะครับของค่ายโนเกียที่ตอนนี้เนี่ยก็ออกมาทำตลาดกันแล้วในตั้งแต่ปี
อืมครับผม
2012 2013 เป็นต้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่า
อืมครับผม
หลายๆคนเริ่มจะพูดถึงโนเกียกันมากขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ครับ ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะเทรนด์ของโนเกียตั้งแต่ออกลูเมียรุ่นหลังๆออกมาแล้วก็มีการเลือกใช้ Windows ในอุปกรณ์
ก็ความจริงพูดถึงตลาดเมืองไทยเองมันก็มาเรื่อยๆมันก็มีกลุ่มคนใช้พอสมควรแหละครับก็ไม่ได้ขี้เหร่มากมายอะไร
เห็นหลายๆคนก็เปลี่ยนไปใช้โนเกียนะ
ถูกครับเพราะด้วยความที่มันเป็นค่อนข้างจะแบบว่ามีเป็นเขาเรียกเฉพาะตัวอะมีแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่ถ้าเป็นพวกตลาดยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะคนใช้เยอะจริงๆเยอะกว่ามันส่วนแบ่งตลาดจะเยอะกว่า
อ๋อ นะฮะ
iOS ด้วยซ้ำ iOS Android อีก
อันนี้น่าสนใจนะ
ใช่ครับเพราะว่าแต่อย่างคนไทยด้วยกันเองถ้าเกิดชอบปรับแต่งชอบเขาเรียกอะไรอะเหมือนชอบโหลดแอปโหลดอะไรก็คงไม่ค่อยนี่เท่าไร
<laughs> คนไทยนิยมแอปกันจริงๆนะ
ถูกต้องครับ
แอปพลิเคชันนี่โหลดกันจังเลยแล้วก็ใช้กันจังเลยนะ
เราจะ <chuckles> มันจะคล้ายๆพวกญี่ปุ่นกับเกาหลีที่เน้นแอปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ มันเป็นเทรนด์เอเชียนะโอเคเอาเทรนด์ยังดูดีนะไปทางญี่ปุ่นกับเกาหลียังดูโอเคยังดูใช้ได้นะครับ
ใช่เทรนเอเชีย ใช่ <laughs>
สำหรับโนเกียเองก็มาทำตลาดในบ้านเราแล้วหลายรุ่นโดยเฉพาะลูเมีย
Lumia ครับ
ที่ออกมา
โอ้เยอะมากฮะฮะ
หลังๆเนี่ยเยอะมากนะหลายๆรุ่นมีตอบสนองการใช้งานหลายระดับด้วยถูกๆมากก็มี
ถูกต้องฮะถูกๆ <chuckles> ซีรีส์5 9 <chuckles>
ไม่กี่พันเองนะเพราะระดับ
นี่
high-end แพงมาก 20,000 กว่าเพิ่งออกมาล่าสุดแล้วกล้องแบบระดับเทพเลยทีเดียว
1020 ฮะก็เน้น 41 ล้าน
ใช่ไหมฮะที่คุณกระเป๋าก็รีวิวไป
1020 ใช่ครับใช่
นะมาถึงวันนี้โนเกียออกอะไรมาใหม่ล่าสุดแล้วก็คุณกระเป๋าอยากจะโชว์อะไรให้เราดูวันนี้ฮะ
ก็ ครับ ก็เพื่อเติมเต็มช่องว่างของเขาเองอะฮะก็ต้องตามเขาเรียกอะไรตามตลาดไปใช่ฮะก็เป็นตัวเนี้ยครับ
ตามเทรนด์ตามเทรนด์ แอน
Lumia 1520
โอ้โห
เป็นแฟบเล็ต6นิ้วฮะ
นะฮะตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจนะที่เห็นเครื่องครั้งแรกเนี่ย
เออ ครับ
แม่เจ้า
ใหญ่มาก
เป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าเป็นแท็บเล็ตกันแน่ตกลงคุณกระเป๋าก็หาทางออกให้แล้วนะ
ใช่เป็นแฟบเล็ตก็เป็น
เป็นแฟบเล็ตแฟบเล็ตนะนิยามอีกทีหนึ่งได้ไหมฮะ
ก็เหมือนสมาร์ทโฟนบวกแท็บเล็ตอะฮะ
ก็คือ phone บวกแท็บเล็ตก็จะเป็นแฟบเล็ต
แท็บเล็ต ใช่จริงมันก็มีคำเยอะแหละผมว่าแต่
<laughs>
น่าจะใช้คำนี้แล้วกัน
โนเกียไม่มีแท็บเล็ตใช่ไหม
แท็บเล็ตกำลังจะออกมาแต่เป็น Windows RT ถ้าจำไม่ผิดครับ
ตอนนี้ยังไม่ออก
ก็เปิดตัวแล้วแต่คงอีกสักพักหนึ่งถ้าเข้าไทยนะฮะ
ครับ
ใช่
เอาล่ะถ้าใคร
ก็ตัวเนี้ยแหละ
ยังอึดอัดกับลูเมียเดิมๆ
<laughs> ถูกต้องฮะ
ที่หน้าจอก็ถึงแม้จะใหญ่แล้วแต่ยังไม่ใหญ่สะใจ
ใช่ยังไม่แล้วก็ยังไม่คมจอยังไม่คม CPU ยังไม่แรง
หันมาตัวนี้เลย
ตัวนี้ CPU เพราะว่า
รุ่นอะไรแล้วก็ตระกูลอะไรครับอันนี้
อันนี้เป็น Lumia 1520 แล้วก็ถือว่าเป็น Windows Phone รุ่นแรกน่าจะเป็นรุ่นแรกของโลกเลยที่เปลี่ยนมาใช้ CPU Snapdragon 800
โอ้โหตามชาวบ้านเขาบ้าง
Quad Core Snapdragon 800 ความเร็ว 2.2 จิก แรม 2 จิก
2.2 ครับ
แล้วก็หน้าจอน่าจะเป็นครั้งแรกที่ใช้ 1080p
โอ้โห
เป็นเขาเรียกว่า Clear Back
ครับ
หน้าจอ Clear Back
จัดเต็มมาก
เออ ใช่
จัดเต็มมาก
ก็
<laughs> สเปคจัดเต็มมาก
น่าจะเป็นรุ่นแรกของโนเกียเลยที่แบบว่า
ครับครับที่หันมาใช้ Snapdragon เนี่ยเนาะ
ใช่ มัน high-end มาแล้วถ้าเกิดสังเกตหลังๆยุคหลังๆเนี่ย ถ้าเกิดเราเข้าไปใน Windows Store เนี่ย เราจะเริ่มเห็นเกมเห็นอะไรที่แบบดึงประสิทธิภาพ
ครับ แรงๆที่สามารถดึงประสิทธิภาพของตัว
ใช่
CPU นี้ออกมาได้ใช้อย่างเต็มที่
ใช่ ใช่ครับ
เรียกได้ว่าคนที่ซื้อเครื่องไปก่อนหน้านี้ที่ไม่แรงพอเนี่ยอาจจะอึดอัดทีเดียวถ้าโหลดเกมนี้มา
ซึ่งเราจะเห็นถึงอนาคต Windows Phone เลยแหละ ว่ามันน่าจะเปลี่ยนมาใช้
อ๋อ
Snapdragon อาจจะ 800 810 อะไรอนาคต
อ๋อ เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแต่ตัวนี้ได้ใช้800แล้ว
ถูกต้องฮะ ใช่ได้800 แล้วก็สเปค High End ของแท้ละไม่กักไม่เกิกแล้ว
รุ่นนี้จัดเต็มนะครับใส่มาให้อย่างเต็มที่ไม่ต้องกลัวแล้วว่าโนเกียจะกัก
<laughs> ครับ ถูกต้องครับ
รวมถึงหน้าจอด้วยใหญ่มากกี่นิ้วครับเนี่ย
6 นิ้วฮะ 6 นิ้วเลย
โอ้โห นี่จะสู้กับไอ้ Galaxy Mega ใช่ไหมเนี่ยตกลง
ถูกแต่อย่างด้วยความเป็นโนเกียฮะการวัสดุการงานประกอบเนี่ย จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะ high-end
โอ้โห
ฮะ
มันก็ไม่ทิ้งคอนเซปต์ของ Lumia เนาะ
ถูกต้องฮะ มันก็ยังเป็นกล้องก็ยังเป็น Pure View Cloud Size
อ๋อใช้กล้อง Cloud Size
แต่ลดสเปคลงมาเหลือ 20 ล้าน
โอ้นี่ลดแล้วจาก 41 ล้านตัวนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ คือถ้าพูดเทียบกับตัว 10 20 อ่ะ 1020 ที่
ครับ
41 ล้านอ่ะตัวเนี้ยกล้องจะ
ครับ
drop ลงมาหน่อย แต่ drop ของเขานี่คือถ้าเทียบกับในวงการสมาร์ทโฟนทั้งหมดเนี่ยก็ยัง
คือเหนือยืนเหนือของสมาร์ทโฟนค่ายอื่นทั้งหมดนะครับ
ถูกต้องครับ
20 ล้าน
20 ล้านครับ Free Fire Flash เป็น Dual LED
โอ้โหอันนี้ก็จัดเต็มมาให้อ่ะกล้องลิขสิทธิ์อยู่แล้ว Cloud Size
ถูกอันนี้ก็จะมีไมโครโฟนทุกอย่างในตัวนี้การบันทึกวิดีโอยังใช้เทคโนโลยี
นะฮะ
Nokia Rich Recording
ครับ
Rich Recording ก็คือแบบว่า ปกติเราอัดคอนเสิร์ตเวลาเราไปงานคอนเสิร์ตอยากอัดคนร้องเพลงเนี่ยถ้าเกิดเราใช้พวก
ครับ ครับ
Android ใช้อะไรทั่วๆไปเนี่ย ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนอัดปั๊บเสียงแตกเลย โดยเฉพาะที่แบบไอ้พวกดนตรีร็อกที่มันแบบ
เออไปอัดในคอนเสิร์ตอะนะ
peak ๆหน่อยตัวนี้ไม่มีทางไม่เป็นเลย
ไม่มีเสียงแตกเลย
มีการแยกให้ด้วยซ้ำว่าเบส
โอ้โห
ออกอย่างนี้ความถี่เท่านี้เท่านี้เท่านี้
เหรอ เสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำเสียงแหลม
ใช่เราสามารถตั้ง bass filter ได้ให้มันกรองเสียงเบส
โอ้โห
ว่าจะเอา 100 เฮิร์ตซ์200
เฮ้ย
เฮิร์ตซ์
<laughs>
แล้วก็แยกเสียงร้อง
เฮ้ย มันเป็นสมาร์ทโฟนแห่งอนาคตจริงๆ ไม่ธรรมดาสำหรับไมโครโฟนตัวนี้
ใช่ฮะ
มันอยู่ตรงไหนครับไมค์มันซ่อนฝังอยู่ใช่ไหม
คือมันผมเดาว่าน่าจะอยู่แถวเนี้ยคือมันเป็นไมค์สเตอริโอนะฮะคิดว่าน่าจะมีฝั่งนี้กับฝั่ง
อ๋อ มันก็ต้องมีสองฝั่งซ้ายขวา
ใช่แต่มันผมไม่แน่ใจว่าการจำลองการวางไมโครโฟนมันเนี่ยเป็นไงเพราะโนเกียใช้เวลาพัฒนามาตั้งแต่รุ่น
อืม อ่าอ่า
808 PW เมื่อ
อ่าอ่าอ่า
โอ้หลายปีเมื่อกี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้เคยรีวิวไป
ครับ อ่าอ่า
จนมา 920 1020 อะไรเนี่ยก็ยังใช้เทคโนโลยีนี้อยู่
ครับ เรียกว่าทำการบ้านมาอย่างดีเหมือนกันไม่
เรื่อง
เรียกว่าน่าจะไม่มีไม่แพ้รุ่นไหนเลยนะ
ใช่ใช่ถ้า
เรื่องของการใช้เก็บเสียง
ในสมาร์ทโฟนนี่น่าจะดีสุดเลยมั้งเรื่องการบันทึกวิดีโอ
อืม โอ้โห
อ่ะมาต่ออันนี้
อ้าว เอาล่ะ
ก็
คือแวะไปดูระบบเสียงนิดนึง
<laughs> ครับ
เอาล่ะแต่ตอนนี้กลับมาก็เป็นรูปแบบของการออกแบบลูเมียที่ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ แต่นั่นแต่ครับ
จอข้างบนจะมีโค้งๆหน่อยๆนะขอบขอบขอบมา
โค้งๆครับมันเป็นการประกบ แล้วสังเกตดูว่าจะใส่ยางลงไปตรงนี้ด้วย
มียางด้วยเหรอฮะ
เนี่ยมันจะเป็นยางขอบยางตรงเนี้ยฮะ
ฮะ อ๋อผมไม่ได้สังเกต
เนี่ยถ้าเรามือไอ้นี่ลงไปเล็บลงไปจะเห็นว่ามันจะเป็นยาง
นะฮะ อ๋อเพื่ออะไรฮะตัวนี้
มันก็กันน้ำอะฮะคือเวลาน้ำไหลผ่านก็คือมันไหลไปเลยอะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่จะไหลเข้าไป
น้ำไม่เข้า ถูกต้องฮะ
สู่อิเล็กทรอนิกส์ข้างใน
ใช่อันนี้มันเป็นความที่เรียกว่าโนเกียคือความเป็นโนเกียคือมันจะพรีเมียมในการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มียางกันซีลอย่างดี อืมอืม ละเอียดนะ อ่า ให้ดูก็รู้แล้วนะฮะพรีเมียมมาก
ใช่วัสดุก็เป็นพลาสติกโพลีคาร์บอเนต
ครับ
แต่ก็เป็น
คือท่านผู้ชมครับต้องมาดูของจริงครับมันไม่ใช่พลาสติกก้องแกง
ไม่ใช่นะ
คือมันอย่างดีครับดีมาก
<laughs> ดีมากฮะ
ดีมากอุปกรณ์ทุกอย่างเนี้ยบไม่มีเสียงกรอบแกรบมาให้เห็น
ถูกต้องฮะ ไม่มีเลยฮะอันนี้จะไม่มีเด็ดขาดเลย
<laughs> ไม่มี
แล้วก็
อ้าว
มาดูในส่วนระบบปฏิบัติการฮะ ตัวนี้ก็เป็น
อ่า
Windows Phone 8 แต่เป็นอัปเดตใหม่
ครับ
เพื่อรองรับกับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาพวกสเปคเนี่ยก็เป็น
อืม อ๋อ
ชื่อชุดว่า Lumia Black
ครับลูเมียแบ็ค
ซึ่งถ้าเกิดเป็น Windows Phone อย่าง HTC Samsung เนี่ยจะเป็นอัปเดตชุดเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
GDR3
อืม
ใช่ ก็เป็นอัปเดตใหม่เหมือนกัน แต่ Lumia Black จะเพิ่มสิ่งอะไรที่น่าสนใจ
ครับ
เดี๋ยวก็มาดูกันต่อ
อ้าวเอาล่ะมาดูกันว่ามีอะไรเมื่อกี้พูดถึงรอบๆเครื่องแล้วก็พูดถึงสเปคไปแล้ว
โอเคครับ อ่ะอย่างแร กจะสังเกตตรงไอคอน Live Tile ที่เขาเรียกกันนะฮะ
อ่าครับครับ
ความจริงมันจะสามารถแสดงผลได้ 6 แถว คือถ้าเกิดทำไอคอนเล็กๆเงี้ย
โอ้
มันจะนับ 1 2 3 4 5 6 มันจะได้
อ่า
6 แถวพอดีเลย
อ๋อผมนับจากข้างบนมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ใช่ใช่ไหมข้างๆนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างๆอะ
อ๋อโอเค
แล้วก็ข้างบนก็จริงข้างบนมันก็ได้พื้นที่กว้างขึ้น เพราะหน้าจอเป็น
ใช่ใช่
1080p
มันใหญ่ขึ้นอืม
ใช่ก็จะเห็นว่ามันดูแบบดูกว้างๆอ่ะ ดูแบบไม่แคบๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
การแสดงผลหลักๆ มันก็เนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เอฟเฟกอะไรอย่างงี้
โอ้โห อือหือวิ่งกันพล่านเลยนะฮะ
เออ ใช่ฮะ เนี่ยแต่มันจะเน้นไปทางแบบว่าเน้นตัวหนังสือไง มันไม่ค่อยเน้นไอคอนเป็นหลักไง
คือภาพสวยจริงๆ <laughs> ภาพคมมากนะฮะแล้วก็สีสันสวยงามมากจริงๆนะฮะ
ครับ ครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาใน
อืม
Lumia Black
ครับ
ก็เดี๋ยวเอามาเริ่มส่วนย่อยๆกันก่อนก็คือเขาเรียกว่า
ครับ
glance screen นะฮะ เนี่ยที่เวลาแบบว่า
อ่า อ๋อ
เราจะได้ดูเวลาดู notification ได้แล้ว
ท่านผู้ชมอาจจะเห็นยากหน่อยเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูทีหลังนะ
ใช่ครับ
มันจะมีนาฬิกาขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะจากสกรีนสีดำที่เป็นดำมากๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ ก็ clear black จริงๆใน
clear black จริง
Lumia Black นะฮะตัวอัปเดตใหม่เนี่ย มันก็จะเพิ่มไอ้นี่เข้ามา notification
ๆครับมีแจ้งเตือนข้างล่างด้วยบอกมา
ข้างล่าง คือดีขึ้นนะฮะ ละเอียดขึ้น
ครับ
โอเค
กลับมาหน้าจอหลัก
หน้าจอหลักก็ในส่วนต่อไปเอาส่วนหลักๆกันเลยดีกว่า
ครับ ครับ
หลักๆก็เรื่องของกล้องฮะ กล้อง
20 ล้านอย่างที่คุณเป๋าบอกเมื่อกี้ครับ
20ล้านก็โอเคแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือมันสามารถถ่ายไฟล์ RAW ได้
อ๋อไฟล์ดิบๆนะไฟล์ raw ไฟล์นะ
ไฟล์ดิบๆ 25 เมกนะฮะไฟล์หนึ่ง
โอ้โฮ
เพื่อเอาไปใช้ในการเข้า Lightroom ตกแต่งภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นส่วน
ครับจะไปใช้ผ่านโปรแกรมอื่นๆนะหนักๆต่อไป
ๆซึ่งตรงนี้เราจะต้องทำการอัปเกรดฮะอัปเดตโปรแกรมก่อน
เหรอครับ
โปรแกรมที่ชื่อว่า Nokia Camera เนี่ยฮะ
ครับ
คือแต่ก่อนมันรู้สึกว่าผมไม่แน่ใจมันใช้ชื่อโปรแกรมอะไรนะ
อืม
แต่อัปเดตใหม่คือเป็น Nokia Camera แล้วมันจะรวม
ครับ
Nokia Smart Cam กับไอตัวกล้องเดิมอ่ะเข้าด้วยกันไปเลย
อืม อืม
จากแต่ก่อนจะเป็นแอปแยกออกมา
อ๋อ ครับแยกกันตอนนี้รวมแล้ว
เนี่ยรวมแล้วมันก็อยู่ตรงนี้ การใช้งานก็เนี่ยแค่เลื่อนอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น Smart Cam
อ๋อ ครับ
Smart Cam ก็คือถ่ายภาพครั้งหนึ่งแล้วมันจะมีการแบบว่าเหมือน process ให้เสร็จเลยว่าจะเอาภาพอะไรจะลบวัตถุไหม
อืม
หรือว่าจะถ่ายภาพต่อเนื่องแบบที่มันเป็นเหมือน
ครับ
drama shot อะฮะเหมือนที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ย
อาๆค่อยๆเคลื่อนไหวได้ตรงนี้ก็มีให้ทำ
ใช่ อันนี้ก็มีครับ
อา
แล้วก็ในส่วนข้างใน เดี๋ยวมาดูกันใน setting กันก่อน ที่ผมบอกว่ามันมาถ่ายไฟล์ RAW ได้
อื้อฮือ
สักครู่ครับ
เข้ามา setting นะครับ
Setting ครับ ก็จะเห็นว่าส่วนอื่นไม่มีอะไร <laughs> ดูส่วนนี้ครับ
อืม
Capture Mode
ก็ต้องมาปรับนะ
ก็จะเริ่มต้นที่ JPEG 5 ล้าน
โอ้โฮเริ่มก็5ล้านแล้ว
ใช่ แล้วก็ JPEG 5 ล้านบวก10 19 เมกะพิกเซลเนี่ย
ครับ
ก็เป็นแบบไฟล์ อันนี้ไฟล์ JPEG
ครับ
สองขนาดก็คือขนาดสูงสุด
อืม
29 ล้านกับ 5 ล้าน
ครับ
และอันล่างสุดเนี่ยครับ
อืม
JPEG 5 ล้านกับไฟล์ DNG ก็คือไฟล์
อะฮะอ๋อครับ
RAW ไฟล์ ใช่ขนาดมันก็ตกไฟล์ละ
อืม
25 เมกอย่างที่บอก
เราก็ต้องปรับแต่งนะก็คือมาติ๊กที่ตัวนี้ก่อนอา
ใช่ เมื่อเราถ่ายมาเสร็จมันก็จะเป็นไฟล์ดิบๆ
โอ้โฮแล้วก็ไซซ์ใหญ่มาก
ก็เอาไปเข้า Lightroom เข้า
อา
Capture One อะไรอย่างเงี้ย
อาๆๆๆ
แล้วก็ตกแต่งออกมา
อ๋อครับอันนี้มืออาชีพเขาใช้กัน
ใช่ แล้วส่วนของวิดีโอก็จะเห็นว่าถ่ายที่
ครับ
1080p
อา
30 เฟรมใช่ไหมฮะ
สูงสุดเลย อา
นี่
โอ้โฮนี่เลือกขนาดได้วิดีโอจะใช้ไซซ์ไหน
ใช่ก็ได้ 720 แล้วก็ที่ผมบอกไปว่ามีเรื่องของ Base Filter
ครับ
Audio Base Filter เนี่ยครับ
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีอันนี้เป็น default ไว้ที่ 100 เฮิร์ตซ์ถ้า strong นี่เสียงเบสเวลาเข้าไมค์บันทึกมันจะแข็งๆหน่อย
อ๋อ อืม อ๋อ
ก็คือมันกันพวกแบบว่ามัน peak อะฮะเสียงมัน
อา
peak
โอ้โฮนี่ต้องมีเวลาเข้าไปดูศึกษาพอสมควรนะ
ใช่ก็จะเห็นว่า
เออ
คือสไตล์ของ Windows Phone เนี่ยมันจะเน้นเป็นทางฟอนต์ทางตัวหนังสืออะฮะ
ครับ
มันเลยทำให้คนทั่วๆไปอะมันจะใช้งานยากนะฮะ
ครับๆ
คือถ้าจากที่เราใช้
อืม
iOS Android มันจะเป็นไอคอนกราฟิกใช่ไหมฮะ
อา อา
อันนี้เป็นตัวหนังสือมาเลย
อ๋ออันนี้เป็นตัวหนังสือเสียส่วนใหญ่ใช่ไหมต้องมาอ่านทำความเข้าใจ
<laughs> เราก็ต้องมานั่งอ่านดู ถูก แต่มันมีภาษาไทยนะฮะ
เออ อ๋อครับๆแต่ตัวนี้เครื่องนี้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษไว้
เนี่ยครับก็เป็น กล้องก็ 20 ล้านอย่างที่บอกถ่ายก็มีการปรับปรุงจาก
ครับ
1020 อย่างที่เราเคยวิจารณ์กันว่าภาพมันอมเหลืองอะไรเงี้ย
ๆครับ อืม
ตัวนี้ปรับปรุงหมดแล้ว
หายหมดแล้ว
ใช่ แล้วรวมถึง 1020
ครับ
อัปเดตใหม่ด้วยก็ถูกปรับปรุงหมดแล้ว
ก็ตรงนั้นก็หายเหมือนกัน
ชัตเตอร์ไวขึ้นภาพไม่อมเหลืองแล้ว white balance ตรง
อืม ครับ
โทนสีถูกปรับหมดแล้ว
เรียกว่า perfect แล้วตอนนี้ <chuckles> โอ้โฮทำมาอย่างดี
ถูกต้องฮะ
ครับ
อันนี้ก็จะเรื่องของโหมดถ่ายภาพก็ประมาณนี้ คือตัวนี้จริงๆเขาก็ไม่ได้เน้น
อืม นี่แค่โหมดเดียวนี่ก็สุดยอดแล้วนะอันนี้ขนาดไม่ได้เน้นด้วยอ้าว
เช้า
มีอะไรอีกครับครับ
มาส่วนต่อไปฮะส่วนสำคัญเลยก็คือ Nokia Beamer ฮะนี่ต้องไปเร็วกันนิดนึง
โอ้ ครับอาเข้าเมนู
<laughs> เพราะมันเยอะมากฮะ
เยอะจริงๆเยอะจริงๆโอ้นี่เมนูเหรอครับเยอะมาก
Nokia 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 ใช่ฮะ เนี่ยมันจะมีเต็มเลย
เออ
นี่โปรแกรมแต่งภาพ
ครับ
มาในส่วนของ Nokia Beamer แป๊บนึงนะฮะ นี่ครับ Nokia Beamer
อาครับ
Nokia Beamer คืออะไรหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะ
อานั่นสิครับ ใช่อธิบายนิดหนึ่งครับ
Nokia Beamer มันก็เหมือนเป็นการลักษณะของการโคลนหน้าจอ ถ้าเกิดว่าเวลาเรา
อืม
present งานใช่ไหมปกติต้องใช้สาย HDMI ต่อ
เสียบเข้าไปอาออกหน้าจออันนี้อ้าวเหรอครับทำไงครับ
อันนี้ไม่ต้องฮะ สามารถทำผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้
ทำผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยเหรอครับ
ถูกต้องฮะ
โอ้โฮไม่ต้องใช้ Wi-Fi ไม่ต้องใช้อะไรอาลองดูอาๆๆ
ลองแจ้งถือไว้นี่แป๊บหนึ่งครับ ผมจะลองเอาเนี้ยจะโคลนภาพจากเนี้ย
เหรอครับ
มาที่ Android นั่นแหละ
เหรอทำได้ยังไงอา
ใช่ ผมก็แค่เข้าอะไรก็ได้ที่มีเว็บเบราว์เซอร์ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
อืม
สมาร์ททีวี แท็บเล็ตคอมพิวเตอร์
ครับๆที่มีเว็บเบราว์เซอร์ได้หมด
โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ PC อะไรก็ได้มีเว็บเบราว์เซอร์ แล้วรองรับ HTML5
อ๋อโอเค
แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ beam.nokia.com
ครับก็เข้าตัวนี้แหละ Beam นี่แหละ
ใช่ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้ฮะ share
Share Nearby
nearby ฮะ
อา
ปึ๊บมันก็จะมีแล้วก็สแกนโค้ดครับ
แล้วก็สแกนโคด อาเราไปสแกนโคดเครื่องนี้นะ นี่นิ่งๆได้แล้ว
มาแล้ว แล้วคุณแจ็คลอง
ครับ
เขย่าเครื่อง
เขย่าเครื่องนี้เหรอครับเขย่าไปแล้ว1ที
มันสั่นไหมครับ
สั่นครับ
แล้วรอแป๊บหนึ่งฮะ connect ละ
อา สั่นเรียบร้อยแล้ว โอ้โฮ นั่นไง
นั่นไง
นี่จอนี้นะครับมาประกบบนจอนี้
โคลนมาแล้ว เนี่ย ตันเต็มจอก็ได้
โอ้โฮทำเต็มจอเสมือน
ออกครับออกปึ๊บแล้วเรา
นี่ใช้ Nokia อยู่เลยนะครับ
ใช่แต่มันแค่ขึ้นมันแค่สัมผัสไม่ได้เหมือนก็เราแชร์เวลาแบบแชร์เพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยลองเขย่าอีกฮะมันก็จะ
<chuckles> อ๋ออยากให้ดู อืมเขย่าอีกทีหนึ่ง
เป็นการแคปแล้วก็ดึงมาให้ตรงนี้
อ๋อ
ซึ่งเราสามารถทำได้ทุก
นะ
device เลยจะ 10เครื่องอะไรก็ทำได้หมด
ครับ โอ้โฮสุดยอดมากครับ
ใช่แต่อันนี้มันจะช้าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต
นี่ไง มาแล้วอา
อย่างเงี้ยเองเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นทุกอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบว่าเราอยากจะแชร์เพื่อนสมมติเราไปเที่ยว
โอ้โฮ ชอบแล้วครับชอบแล้ว ครับ ครับ
ต่างประเทศ
อยากจะให้ดูรูป
อยากให้ดูรูปอยากให้ดูภาพวิดีโอแบบ real time จริงๆก็เข้าก็แค่เราแค่ส่งลิงก์ฮะใช้วิธีการส่งลิงก์แล้วผ่าน
อืม ครับก็บอกเพื่อนเข้า Beam เนี่ยใช่ไหม อืม
Facebook
อืม
คนใครใครก็ได้มากดลิงก์ Facebook เราก็
ก็จะเห็นหน้าจอเรา
เห็นหน้าจอเราหมดที่เราถ่ายทอดนะตือนนั้นนี่คือการที่โนเกียก็พัฒนา
อ ม ครับๆเดิ้นจริงๆอา
ฮะ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจครับ
ครับผมอา
โอเคก็นี่ครับแล้วก็อีกมาดูตอนต่อไป
ครับ โอ้โฮ
เรื่องของอันนี้ครับเป็นเรื่องของ Nokia Refocus
ครับ
Refocus ก็คือถ้าพูดง่ายๆคือเป็นฟีเจอร์กล้องที่เรียกว่าถ่ายก่อนค่อยโฟกัส
อืมเอายังไงครับคือตอนแรกถ่ายไปยังเบลอๆอยู่แล้วค่อยมาโฟกัสทีหลังแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงครับ
เดี๋ยวลองดู อันนี้มันจะเป็นเหมือนลูกเล่นมากกว่านะผมมองว่ามันไม่ได้เอามาใช้จริงอะไรเท่าไหร่หรอก
อ๋อ ครับ
คือใช้ไว้อวดเพื่อนอะมากกว่า
อืม
สมมติผมนี่มีภาพตัวอย่าง
อาอันนี้ภาพตัวอย่าง
เนี่ยเราถ่าย
ครับเปิดมาแล้ว
แป้นพิมพ์ MacBook นะฮะ
ครับ
เมื่อเราถ่ายเสร็จปุ๊บ คือเราง่ายมากฮะเราแค่ถ่ายอย่างเดียวถ่ายอะไรวัตถุอะไรก็ได้ที่มันมี depth
อะฮะมีอาครับ
มีระยะชัดลึกชัดตื้น เมื่อเราถ่ายเสร็จเราเอาแค่อยากจะโฟกัสตรงไหนอยากจะดูตรงไหนชัดเราแค่ไปจิ้ม
ใกล้ๆอา เหรอ อุ๊ย ตรงอื่นมันชัดขึ้นมาได้ยังไงฮะ
ก็มันเป็นการลักษณะการทำงานมันก็คือมันจะบันทึกภาพน่าจะ3 หรือ 4 ภาพอะฮะทุกระยะเลยแล้วก็มา
ทั้งหมด โอ้โห
process นี่เดี๋ยวจะชัดตรงไหนก็
มัน Amazing มากฮะมัน Amazing มาก
ว่าไปตรงนี้ก็จะเบลอร์
นั่นสิมัน Amazing มากฮะผมอยากให้ข้างหลังชัดก็ได้ข้างหน้าเบลอก็ได้ทั้งนั้นที่ถ่ายเสร็จแล้วนะ
อ่า ใช่ฮะ
โอ้โห
<laughs> ถึงบอกว่ามันเป็นเหมือนฟีเจอร์เอาไว้แบบโชว์เพื่อนอะไว้แบบอะไรเงี้ยซึ่งเวลามันแชร์ไปผ่าน
น่าสนใจทีเดียว นะฮะ
Facebook มันก็ต้องไปลิงก์กับเซิร์ฟเวอร์ของโนเกียมันไม่สามารถทำเป็นภาพมาได้
เรียกว่ารุ่นนี้นี่ฟังก์ชันอัดแน่นไว้ข้างในจนไม่สามารถสาธยายได้หมดจริงๆ
ความจริงมันมีอีกเยอะฮะมี
มันสุดยอดจริงๆนะทั้งตัวของการใช้ระบบปฏิบัติการการขับเคลื่อนนะสเปคเครื่องเองแล้วก็งานประกอบที่ผมดูว่ามัน
พอ ฮะ ถูกต้อง งานประกอบ
เนียบมากๆกับหน้าจอที่ใหญ่ด้วย
คือจากรุ่นก่อนๆใน1020ที่ผมวิจารณ์ไปอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ว่ามันยังไม่ค่อยลงตัวตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะเหมือนตีกลับขึ้นมาเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลย
มาแล้ว คือมีการปรับปรุงแล้วแล้วก็ทำให้จนได้สมบูรณ์ขึ้นมาแล้ว
ผมรู้สึก ใช่ ใช่ความจริงถ้าเกิดคนไม่ได้ชอบเล่นแอปนะผมว่าตัวเนี้ยเนี่ยตัวที่เป็น Lumia Black ที่เป็น1520 1020ก็ตามที่อัปเดตใหม่เนี่ยมันแบบมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นอ่ะ
คือลูกเล่นมันเยอะแล้วก็มีการแก้ไขจุดบกพร่องมาแล้วเต็มที่นะ
ใช่ ถูกต้องครับ ค่ะ
พูดถึงแอปก็คงจะแน่นอนว่าสู้ iOS กับ Android ไม่ได้ไม่มี่เยอะเท่ามากมายขนาดนั้น
ใช ต้องให้เวลา
แต่ว่าแอปที่จำเป็นแล้วเราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยากจะแชร์ภาพเนี่ยมีหมดอยู่แล้วแหละ
ถูกต้อง คือครบแล้วอะ แล้วก็ออฟฟิศ
อ่ะ
อะไรเงี้ย
มาพูดถึงราคาดีกว่าตัวนี้อยากได้แล้วล่ะสนนราคาเท่าไหร่เอ่ย
ก็ต่ำกว่า1020นะฮะ
เหรอ
1020 24,000ตัวนี้22,900
22,900 บาท
ใช่ก็ผมมองว่าเป็นราคาที่เหมาะสมของโนเกียแล้วนะ
มีกี่สีครับผม
ตอนนี้เหรอครับผมไม่แน่ใจ <laughs> แต่
ว่ามีสีไหนขายบ้างต้องไปลองดูนะ
ใช่ แต่สีขายเขาก็สีเหลืองเนี่ยแหละฮะ
นะสีนี้เป็นจุดหลักที่สำคัญทีเดียวเอาละครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับแวะเข้าไปโนเกียช็อป
ใช่ครับ ลองไปถามดูได้ว่ามีกี่สี
แล้วก็ไปดูนะไปจับขนาดของจริงดูว่าท่านผู้ชมชอบมากน้อยขนาดไหนแต่ผมชอบแล้วนะตอนนี้ที่ลองจับดูเนี่ยสวยมากทีเดียวขอบคุณคุณกระเป๋านะครับที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับโอกาสหน้าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ฮะ ครับผม ครับผม ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
ในช่วงท้ายรายการวันนี้นะครับเราจะมาจับสลากหาผู้โชคดีที่จะได้รับแฟ้มเอกสารจาก Microsoft ไปครับโดยผู้โชคดีก็คือผู้ที่มากดไลค์ในภาพของผมที่ถ่ายคู่กับแฟ้มเอกสารนี้ครับผู้โชคดีผู้นั้นก็คือ ได้แล้วครับ ผู้ที่ใช้ชื่อใน Facebook ว่าคุณหนูซินดี้นะครับตามภาพนี้เดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อท่านกลับไปนะครับส่วนสัปดาห์นี้เราก็มีของมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ เป็นเสื้อยืดจากสนุก .com ครับขนาดไซส์ L สำหรับท่านผู้ชมไซส์ L นะครับท่านที่ชื่นชอบเสื้อยืดตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้ามากดไลค์ในภาพของผมที่ถ่ายคู่กับเสื้อยืดตัวนี้ใน facebook.com/astv.digital2go ได้และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับผู้โชคดีจะประกาศผลให้ทราบในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เวลารายการของเราหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ